สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายเมนตู้ Consumer Unit Plug on Type แบรนด์ Schneider ให้กับเพื่อนๆครับ ตู้ Consumer Unit แบรนด์ Schneider นะครับในรุ่น square D Classic Plus ก็จะเป็นตู้ไฟฟ้าในระบบ หนึ่ง เฟส สอง สายครับ โดยมีให้เลือกใช้งานตั้งแต่ขนาด สี่ ช่องนะครับสูงสุดถึงขนาด สิบแปด ช่อง โดยระบบการเชื่อมต่อแบบ Plug on ครับ ได้รับรองมาตรฐานมอกหนึ่งสี่สามหก สองห้าสี่ศูนย์ และมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งสี่สามเก้า ครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานเมนเบรกเกอร์นะครับเป็นเบรกเกอร์กันไฟรั่วชนิด RCBO ที่จะป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วได้ครับ โดยเลือกใช้งาน สิบหก แอมป์ทริปนะครับสำหรับมิเตอร์ ห้า วงเล็บ สิบห้า แอมป์ และเลือกใช้ขนาด ห้าสิบ แอมป์ทริปสำหรับมิเตอร์ สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า แอมป์ครับสำหรับเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับที่ใช้ติดตั้งในตู้นี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์แบบ หนึ่ง pole มีให้เลือกใช้งานตั้งแต่ขนาด สิบ แอมป์ทริปสูงสุดถึง หกสิบสาม แอมป์ทริปครับเมื่อขันน็อตและเปิดฝาตู้ออกมานะครับ โครงสร้างภายในตู้ก็จะประกอบไปด้วย busbar ที่จะเชื่อมต่อจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์ไปยังเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น neutral bar ที่จะเชื่อมต่อจากขั้ว N ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์ และที่ด้านบนนะครับของตู้ก็จะเป็น ground bar ครับการติดตั้งเบรกเกอร์นะครับที่ตำแหน่งซ้ายสุดของตู้ก็จะเป็นตำแหน่งของเมนเบรกเกอร์ครับ ในการติดตั้งเบรกเกอร์นะครับเพื่อนๆก็กดที่ท้ายของเบรกเกอร์เพื่อให้ตัวยึดของเบรกเกอร์นั้นยึดเบรกเกอร์เข้ากับราง และกดที่หัวของเบรกเกอร์เข้ากับ busbar เพียงเล็กน้อย เบรกเกอร์ก็จะยึดติดกับ busbar แล้วครับตำแหน่งถัดมานะครับก็จะเป็นตำแหน่งของเบรกเกอร์ย่อยครับ ในการติดตั้งเบรกเกอร์ย่อยก็จะเหมือนกันกับการติดตั้งเมนเบรกเกอร์นะครับ ก็คือกดที่ท้ายเบรกเกอร์เพื่อให้ตัวยึดยึดเบรกเกอร์เข้ากับราง และกดที่หัวของเบรกเกอร์ลงเข้ากับ busbar ครับ การเดินสาย main นะครับเราก็จะเดินสายลายที่มาจากมิเตอร์เข้ากับขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ main breaker RCBO ครับ ส่วนสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับเราก็จะเดินสายมายัง ground bar ก่อนครับและเดินสาย neutral จาก ground bar นะครับมายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ main breaker RCBO ครับ ที่ ground bar นะครับเราก็จะเดินสายต่อหลักดินจาก ground bar ไปยังแท่งหลักดินครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของ main breaker นะครับก็จะถูกเชื่อมต่อด้วย busbar ภายในมายังเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวครับ และที่ neutral bar นะครับก็จะถูกเชื่อมต่อจากขั้ว N ทางด้านไฟออกของ main breaker ครับ การต่อสายวงจรย่อยออกไปใช้งานนะครับเพื่อนๆก็ต่อสายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยและต่อสาย neutral จาก neutral bar และต่อสาย ground จาก ground bar ออกไปใช้งานครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจตู้ Consumer Unit แบรนด์ Schneider ในรุ่น Square D Classic Plus เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางช่องได้ผ่านทาง ไลน์ at thekopengineer ครับ